สวัสดีครับ นี่มีเสียงเลยนะ สวัสดีครับ อ่าวันนี้จะเป็นการบันทึกเสียงเป็นพิเศษนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ปรีชารอเดี๋ยวเนาะ คือคือ เท่าที่เคยบันทึกไปนะครับ เราไม่มีเสียงเข้าไปในนี้ แต่ว่าวันนี้เป็นพิเศษนะครับ วันนี้จะบรรเลงเพลง ครับลาวเสียงเทียนครับอลองฟังดูสิครับว่าวันนี้ไม่ได้มาแน่นเนาะ แต่ว่าบรรเลงแล้วแน่นนะครับบรรเลงแล้วแน่น ครับลองฟังดูนะครับ ลองฟังดูตั้งใจเต็มที่เลย แล้วเดี๋ยวไปดู ผ่านดาวเทียมใน YouTube นะครับ ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ ของไทยเป็นผู้มวลชนผ่านพ้นสงทุกข์มาลาย
มันไม่เป็นอะไร
จบแล้วครับ จบแล้วครับ เป็นยังไงครับ พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมช่วยปรบมือด้วยนะครับ